นั่งรถไฟฟ้ามาดูนกที่บางปู วู้
และการผจญภัยผมเริ่มต้นที่ BTS เพลินจิตนั่งไปยาวๆครับสุดสายเส้นสีเขียวที่สถานีเคหะซึ่งก่อนถึงสถานีเนี่ยรถไฟฟ้าโล่งมากแต่ก็ยังมีเพื่อนร่วมทางอยู่บ้างนะพอออกมาแล้วเนี่ยตอนลงบันไดก็เจอรถ2แถวสาย36จอดรออยู่เต็มเลยผมก็ถามครับว่าไปถึงบางปูไหมแล้วก็เดินขึ้นไปเลยรอไม่นานนะเพราะครอบครัวต่างชาติที่นั่งรถไฟมาด้วยกันเนี่ยเขามาขึ้น2แถวคันเดียวกับผมด้วยซึ่งครอบครัวนี้เขาจะไปเที่ยวเมืองโบราณนะ2แถวก็บริการดีมากขับไปส่งถึงข้างในเลยซึ่งหลังจากนั้นก็เหลือผมตัวคนเดียวแล้วครับนั่งไปยาวๆเกือบ10กิโลอ่ะ20 บาทถูกมากคุ้มมากแต่ก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะว่าถ้าโดนทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยจะกลับบ้านยังไงแต่ไม่ทันได้คิดอะไรเยอะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วสถานตากอากาศบางปูมาดูนกกัน ไหนนก เอ คนนี้เองนกคือถามคนแถวนั้นเขาบอกว่านกไปแล้วถ้าจะมาดูนกเนี่ยต้องมาช่วงตุลาถึงเมษาผมเห็นอย่างนั้นก็เลยกลายร่างเป็นคนสายลับคอยดูพฤติกรรมปูก้ามดาบที่มันคีบดินกินเข้าปากตลอดเวลาแต่มันไม่ได้กินดินเป็นอาหารนะระบบภายในมันจะกรองเก็บสารอาหารไว้แล้วพ่นดินออกมาสารอาหารที่ว่าก็คือแพลงก์ตอนสัตว์ตัวเล็กๆที่ปลิวมากับน้ำทะเลตอนน้ำขึ้นแล้วตอนน้ำลงแพลงก์ตอนสัตว์ตัวเล็กๆพวกนี้ก็จะติดอยู่ตรงหน้าดินเป็นอาหารอันอุดมสมบูรณ์ให้กับปูพวกนี้แล้วนอกจากปูก้ามดาบที่ยึดพื้นที่บริเวณนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีสัตว์อีกชนิดก็คือปลาตีนบางตัวก็วิ่งเล่นกันไปกันมาแต่อีกหลายตัวก็คอยเฝ้าแอ่งน้ำของมันซึ่งเป็นเหมือนบ้านที่เป็นที่ผสมพันธุ์แล้วก็ที่วางไข่แพร่กระจายขยายเผ่าพันธุ์ของมันซึ่งพอดูเพลินๆรู้สึกว่าหน้าคนสายลับเริ่มไหม้แล้วเนี่ยก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านด้วย2แถวสาย36เหมือนขามาแต่ระหว่างทางผมแวะร้านเครปบางปูที่สายลมบางปูครับจะเป็นยังไงดูตอนหน้าแต่ตอนกลับบ้านเนี่ยก็ต่อรถไปขึ้น BTS นั่นแหละเรียกว่ามาบางปูไม่ต้องขับรถมาเองแล้วครับ2แถวก็มีแท็กซี่ก็ได้